สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับด่าน challenge ของอีเวนต์ใหม่พวกเราคือชมรมวิจัยรหัสยศาสตร์เรื่องลึกลับและมนตราโบราณนะครับผมก็เป็นอีเวนต์เปิดตัวโรงเรียนไวฮันนั่นเองนะสำหรับรอบนี้ก็ไม่คิดว่าเขาจะเปิดตัวด้วย ชมรมเด็กเบียวขนาดนี้นะเออแต่ก็ มีเสน่ห์ดีนะครับ สำหรับด่าน challenge ในรอบนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นสามด่านบวกหนึ่งด่านพิเศษเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีด่านอะไรบ้างนะครับผมไปรับชมกันเลย ด่าน challenge ที่หนึ่งนะครับแนะนำที่เลเวลห้าสิบเป็นด่านในเมืองนะศัตรูที่เจอก็จะเป็นเหล่าสมาชิกฝ่ายผู้ดูแลหอพักนั่นเองนะครับมีทุกประเภทเลยนะอาวุธ ภารกิจท้าทายเคลียร์ภายในหนึ่งร้อยวินาทีส่วนทิปมีบอกเอาไว้ว่า สมาชิกฝ่ายดูแลหอพักเนี่ยกำลังมาหาเอริหน้าที่ของเราคือป้องกันเอริและเอาชนะกลุ่มของฝ่ายผู้ดูแลหอพักนะครับ สำหรับด่านนี้ก็ง่ายๆนะครับแค่คุ้มกันเอริจากทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ศัตรูก็จะมาทั้งสองฝั่งนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ กังวลว่าเอริจะตายอ่าก็พกฮิวไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนตัวแล้วก็ไม่จำเป็นนะ แค่เคลียร์ให้ไวพอนะครับประมาณนี้
仕方ないですね。ドラマル発射。
私もちょうどいいもの持ってたんだ。これでどうだ。
外しません。わかりました。
いきますよ。
なんか、いつの間にか終わったね。
ด่าน challenge ที่สองนะครับแนะนำที่เลเวลแปดสิบห้าเป็นด่านในเมืองเช่นกันศัตรูที่เจอก็จะเป็นคาโนเอะกับเอรินั่นเองนะครับภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายในหนึ่งร้อยวินาที ที่มีบอกสั้นๆว่าคาโนเอะเนี่ยมีค่าป้องกันที่สูงเพราะเป็นแทงเนาะอ่าแล้วก็ skill EX สามารถลบเอฟเฟกต์อันตรายออกได้ ก็ให้ลองใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์ลดค่าป้องกันให้ถูกจังหวะก็คือเอาลดเกราะมาช่วยแค่นั้นเองนะครับแล้วก็กดใช้ให้ถูกจังหวะแค่นั้นพอ ในส่วนของด่านนี้ก็แค่เคลียร์ฝั่งศัตรูให้จบนะครับ ก็ถ้าเกิดใครกังวลว่า ตัว damage เราจะตายหรือตัวแท้งเราจะตายก่อนก็แค่เคลียร์เอริที่อยู่ด้านหลังก่อนก็พอแล้วนะครับตัวที่แนะนำก็เป็นฮารุนะเนี่ยแหละง่ายดี ที่เหลือก็ตอดคาโนเอะไปเรื่อยๆนะครับ เลือดไม่เยอะมากนะ
覚悟しろ。
興味あとは任せよう。
連絡してちょうだい。
勝利後のたい焼きは格別ですわね。
ด่าน challenge ที่สามนะครับแนะนำที่เลเวลเก้าสิบเป็นด่านในเมืองเช่นกันนะศัตรูที่เจอก็จะเป็นเหล่าหุ่นทั้งหลายนะครับก็จะมี หุ่นหมีหุ่นกระต่ายนะครับแล้วก็หุ่นดูดฝุ่นตัวจิ๋วที่มีเกราะทั้งสี่สีเลยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะต้องเอาตัวหลากหลายไปนะรอบนี้ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวินาทีส่วนทิปมีบอกเอาไว้ว่าให้เราเนี่ยดูประเภทป้องกันของศัตรูแล้วก็เล็งศัตรูที่มีความได้เปรียบเป็น weak อ่าก็มีความเป็นไปได้สูงที่ว่าถ้าเรายิงผิดประเภทหรือก็คือยิงติด resist หรือยิงแบบเป็นเลขขาวทั่วไปเนี่ยเราอาจจะยิงไม่เข้าเลยก็ได้นะครับก็เตรียมตัว damage กันให้ดีๆนะครับ สำหรับด่านนี้นะครับก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะก็คือเราต้องเติมเลือดหุ่นทั้งสี่ตัวด้านบนให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะเริ่มตีบอสได้นะ ส่วนวิธีการเติมเนี่ยก็คือเราต้องจัดการตัวหุ่นจิ๋วตามประเภทสีเกราะนั้นๆอ่า ก็คือจัดการไปเรื่อยๆเพื่อเติมเลือดของหุ่นที่อยู่นิ่งๆด้านบนนั่นแหละ ถ้าเต็มเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะทยอยวิ่งไปทางฝั่งขวา เหมือนเป็นการ ปลดล็อกทีละขั้นนะ พอหุ่นเลือดเต็มทั้งสี่ตัวแล้วก็จะสามารถสู้กับบอสใหญ่ได้นะครับประมาณนี้ง่ายๆก็แนะนำว่าควรหาตัว skill หมู่มาใช้แล้วก็ มีแท้งคอยดึงศัตรูให้เกาะกลุ่มกันไว้จะดีที่สุดนะครับ จะได้โยน skill ทีเดียวนั่นเองนะ
とりあえず燃やそうか。
私の怒りの弾丸を食らえ。最後のその瞬間まで。お客様のお見送りも丁寧に。
夏はこうでない。とりあえず燃やそうか。
私の怒りの弾丸を食らえ。誇りと信念を胸に刻み。攻守支援を。次はどちらでしょう。全力で参ります。
とりあえず燃やそうか。
逃げないでください。
夏はこうでない。夏はこうでない。
クリア。次のステージへ。
หลังจากผ่านด่าน challenge ทั้งสามด่านเรียบร้อย ด่านพิเศษก็จะเปิดให้เราได้เล่นกันนะครับผม โดยที่ด่านพิเศษเนี่ยก็แนะนำที่เลเวลเก้าสิบนะครับ เป็นด่านในเมืองนะ ศัตรูที่เจอก็จะเป็นจอมโจรเสน่หานะครับ ใครคิดถึงก็กลับมาแล้วนะ ผมลืมชื่อน้องไปแล้วดิ เออ ห่างหายไปนาน แล้วก็อยู่คู่กับทีมสมาชิกฝ่ายดูแลหอพักนะครับ อ่า ก็มีลูกมือด้วยรอบนี้ ในส่วนของทิปมีบอกเอาไว้ว่าศัตรูจะมีความสามารถการสร้างเอฟเฟกต์อันตรายที่รุนแรงต่อนักเรียน เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการลบเอฟเฟกต์อันตรายออกด้วยนะครับผมประมาณนี้ที่เขาเตือนมา สำหรับด่านนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีมิกะชุดว่ายน้ำเนี่ย แต่ก็ยังสามารถผ่านได้อยู่ก็คือ เปลี่ยนชุนเป็นตัว heal สักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แท้งเป็นนัตสึนะ
覚えて
เพราะว่านัตสึสามารถล้างสถานะ debuff หรือสถานะอันตรายกับตัวเองได้นะครับ
しょうがないな。
ก็พยายามวน skill ให้ดีๆ ส่วนใครมีมิกะก็เล่นตามในคลิปเลยนะ
しょうがないな。
ก็คือเก็บคอร์สระดับหนึ่งแล้วก็ทำการ buff ตัวเอง แล้วก็สแปมยิงเอาให้ตายไปเลยนะครับ อืม ก็ damage มิกะค่อนข้างแรงพอที่จะจัดการบอสแต่ละรอบอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีมิกะชุดว่ายน้ำก็วน skill แล้วก็พยายาม heal ยื้อแทง ระหว่างนั้นแล้วก็จ่าย damage โยนใส่บอสไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้สามดาวนะ อ่า เพราะว่าบอสค่อนข้างเลือดเยอะพอสมควรเลยนะครับ บวกกับตัว damage สีม่วงค่อนข้างน้อย ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
綺麗なものみっけ。ちょっと失礼するよ。
ก็จบกันไปนะครับสำหรับด่าน challenge ของอีเวนต์ใหม่ในรอบนี้ ก็ทั้งสี่ด่านนี้ถือว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถนะ ยังสามารถใช้ตัวละครเก่าได้อยู่นะครับ ส่วนใครที่มีตัวละครใหม่ก็น่าจะผ่านสบายกันมากๆนะ โดยเฉพาะด่านพิเศษเนี่ย ใครมีมิกะชุดว่ายน้ำก็ผ่านได้ง่ายเลยนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการ support ตลอดเวลาที่ผ่านมานะ ตอนนี้ก็ยังสามารถ support ผมได้ผ่านทางลิงก์ใน description เลยนะครับ รวมไปถึงเซิร์ฟเวอร์ Discord นะ สามารถเข้ามาพูดคุย enjoy สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย